Hello สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์การสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ การสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ โจทย์กำหนดให้จุด P นะครับเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกเส้นตรง AB นะครับ โจทย์ให้เราสร้างเส้นตรง PQ เส้นตรง PQ นะครับตั้งฉากกับเส้นตรง AB แล้วก็ให้จุดตัดชื่อว่าจุด C ในส่วนของการสร้างแบบเต็มๆเนี่ยผมได้สร้างทำคลิปไว้แล้วเนาะสามารถไปดูได้ด้านล่าง description นะครับ ตอนแรกเนี่ยในการสร้างเราจะใช้จุด P หรือว่าจุดภายนอกเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางเนาะเรากางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรนะครับ เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง AB ก็เป็นเส้นส่วนโค้งเส้นสีเขียวๆนี้เนาะก็เราจะให้จุดตัดนะครับ ชื่อว่าจุด M แล้วก็จุด N เนาะต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้จุด M กับจุด N นะครับ โดยการเรากางวงเวียนเนาะรัศมีให้ยาวเท่ากันเนี่ยจุดแรกก็ใช้ M เนาะตัดส่วนโค้งเส้นนี้ เหมือนกันครับ N เนี่ยเราก็เอาวงเวียนกลางรัศมียาวเท่ากับที่เราใช้กับ N เมื่อกี้เนาะก็จะได้เป็นจุดตัด แล้วเราจะตั้งชื่อจุดตัดว่าจุด Q นะครับ จากนั้นเราก็จะลากเส้นตรง PQ นะครับ ตัดกับเส้นตรง AB แล้วก็ให้จุดตัดชื่อว่าจุด C แล้วเราก็จะได้ว่า ACP เนี่ยเท่ากับ BCP คราวนี้เราไปดูในส่วนของการพิสูจน์กันนะครับ การพิสูจน์เนี่ยเหมือนเดิมครับ ก็ผมจะลากเส้นก่อนเนาะลากส่วนของเส้นตรง MP ส่วนของเส้นตรง MQ ส่วนของเส้นตรง NP และส่วนของเส้นตรง NQ นะครับคราวนี้มาดูว่าเส้นไหนบ้าง MP ตรงนี้ MQ เส้นนี้ครับ NP เส้นนี้ NQ เส้นนี้ ซึ่งพอเราลากเส้นเนี่ยก็จะได้ภาพออกมาแบบนี้ครับ คราวนี้เราจะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม MPQ นะครับ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม NPQ แล้วก็มีความสัมพันธ์แบบไหนครับ มีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านนะครับคราวนี้มาดูเหตุผลครับ เพราะอย่างแรกนะครับเราจะได้ว่า MP เนี่ยเท่ากับ NP MP เท่ากับ NP ก็เพราะว่ารัศมีเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันนะครับ อันต่อไปเราจะได้ว่า MQ เท่ากับ NQ MQ เท่ากับ NQ อันนี้ก็คือจากการสร้างนะครับ จากการสร้าง MQ กับ NQ เนี่ยเราใช้รัศมียาวเท่ากัน ต่อไปอะไรครับ ต่อไปก็คือ PQ PQ เท่ากับ PQ อันนี้ง่ายๆครับ ทุกคนน่าจะพอรู้ก็คือส่วนของเส้นตรง PQ นะครับ เป็นด้านร่วมนะครับ เป็นด้านร่วม โอเค คราวนี้ ผมก็จะได้ว่าเดี๋ยวขอกำหนดชื่อมุมก่อนเนาะ ผมจะให้มุมนี้แล้วกัน มุมนี้ชื่อมุมหนึ่ง มุมนี้ชื่อมุมสองเนาะ แล้วก็มุมตรงนี้ชื่อมุมสาม มุมตรงนี้ชื่อมุมสี่นะครับ คราวนี้กลับไปที่รูปสามเหลี่ยม MPQ ก่อน กับรูปสามเหลี่ยม NPQ ผมจะได้ว่ามุมหนึ่งเนี่ยเท่ากับมุมสองนะครับ เหตุผลเพราะว่ามุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ จะมีขนาดเท่ากันโอเค คราวนี้เราไปยังไงต่อดี เราต้องการได้อะไรครับ ตอนปลายทางเนี่ย ก็คือเราต้องพิสูจน์ว่า PQ มันตั้งฉากกับ AB ใช่ไหมเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้มุมสามมุม ไอ้มุมสามมุมสี่เนี่ยมันเป็นมุมฉากหรือว่ามีขนาด 90 องศาเนาะ ผมก็จะได้อย่างนี้ครับ รูปสามเหลี่ยม MPC เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม NPC MPC คือรูปไหนครับมาดูก่อน MPC รูปนี้ครับ NPC ก็คือรูปนี้ครับคราวนี้เท่ากันทุกประการแบบไหนก็ ต่างกันนิดนึงเนาะ จากด้านด้านเนาะข้างบนเป็น มีความ สัมพันธ์ แบบ ด้าน มุม ด้านเนาะ เพราะอะไร เหตุผลครับอย่างแรกครับ MP เท่ากับ NP ครับ คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยเนาะ MP เท่ากับ NP เนี่ยก็ เป็น รัศมี ของ วงกลม เดียวกันครับ ต่อไปอะไรอีก มุม 1 เท่ากับมุม 2 อันนี้เราพิสูจน์มาแล้วนะครับ อ้าว เราเขียนว่าจากการ พิสูจน์ ข้างต้นครับ คราวนี้ มุกเดียวกันก็คือ PC เท่ากับ PC ครับ PC เท่ากับ PC เพราะว่าอะไร ส่วนของเส้นตรง PC เป็น ด้านร่วมครับเป็นด้านร่วม คราวนี้ผมจะได้ คราวนี้เข้าเก็บละ พอเราได้ว่า MPC กับ NPC เนี่ยเป็น รูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการผมจะสามารถสรุปได้ว่า มุม 3 เท่ากับมุม 4 นะครับ ถามว่าเท่ากันเพราะ มุม 1 แล้วก็มุม 2 เลย มุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากันครับอันนี้ขออนุญาตก๊อปวางเนาะ คราวนี้ครับ เราจะยังไม่จบงานเรายังไม่จบเนาะ เนื่องจาก มุม 3 นะครับ บวกกับมุม 4 เนี่ย จะเท่ากับ180 องศา เพราะว่ามุม 3 กับมุม 4 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอามารวมกันเนี่ยมันก็จะเป็นมุมตรงเนาะซึ่ง180 องศาก็คือขนาด ของ มุมตรงครับ ทำให้ได้ มุม 3 เท่ากับมุม 4 แล้วก็เท่ากับ 90 องศาเพราะว่า 2 มุมรวมกันได้180แต่2มุมเนี้ยต้องเท่ากันดังนั้นก็คือ2มุมนี้ก็เหมือนกับเราเอา180หารด้วย2นั่นเองก็จะได้ว่าแต่ละมุมมีค่าเท่ากันเป็นเท่าไหร่ก็คือ90 องศานั่นเองครับ อันนี้จาก สมบัติของการ เท่ากันครับ เราก็สามารถสรุปได้แล้ว ดังนั้นมุมอะไรฮะ ACP มุม 3 คือมุม ACP นะครับเท่ากับมุม BCP เท่ากับ 90 องศา เหมือนกันครับ สมบัติของ การเท่ากัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ